สวัสดีค่ะทุกคน Bommy in Holland นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยว Maastricht กัน One day trip ที่ Maastricht in Netherlands นะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคนตามมานะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานี train station แล้วนะคะทุกคน เป็น train station เล็กๆ ที่อยู่ที่ฮันเดอร์เบิร์กใช่ไหมดิฮันเดอร์เบิร์กตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ประมาณเอ่อเก้าโมงเช้าก็จะไม่มีคนร้านอาหาร บริเวณรถไฟก็ยังไม่เปิด จะเงียบๆหน่อย นี่เป็น ticket ที่ซื้อตั๋วแต่เราซื้อออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ รถไฟมาพอดีนะคะ แต่ไม่ใช่ของเรา อันนี้ไปสมอลโลนี่ บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบๆหน่อย แล้วก็วันนี้ อาอากาศจะหนาวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ประมาณ สิบหก องศา แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์อยู่นะ แต่ว่าอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อนนะคะ Train station ที่ใหญ่หน่อยของที่นี่ เราก็จะเปลี่ยน train จากสวอลเลอร์นะคะ แล้วก็ไปที่ Maastricht กันโอ้จะเห็นว่าที่นี่คนเยอะมากเลย ต่างจากที่สถานีสถานีที่เราขึ้นครั้งแรกนะคะ อันนั้นจะเล็ก จะคนนิดเดียวแต่อันนี้เยอะมากเลย เพราะว่าเป็นสถานีใหญ่ แล้วก็จาก train station นี้นะคะ จากสวอลเลอร์ไปที่ Maastricht จะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงในการเดินทางนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่ที่ Starbucks นะคะ ที่ Train Station พักประมาณ สิบห้า นาที แล้วเราก็จะไปต่อ นี่ก็คือ first class นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่ Maastricht Destination นะคะ โอ้โห เดินออกมาตอนแรกนึกว่าจะฝนตก แต่ตอนนี้คืออากาศอากาศดี อากาศค่อนข้างดี ที่ Maastricht นะคะ จะเป็นเป็นอีกหนึ่งเมืองที่เราชื่นชอบมากที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นเมืองที่สวยสงบ ก็ไม่ดีแอปเปิลอันนี้ก็จะเป็นที่ทุกที่ที่ที่เนเธอร์แลนด์นะก็จะมีที่จอดที่ที่จอดจักรยาน จอดจักรยาน จอด bicycle นะโอเค
Last time we uh, hurry because uh, we have to catch the train to Belgium.
Yes, see, it's echt mooi.
And now we have the chance to see uh, every street we want.
And his is echt schoon ook.
Yeah.
Is schoon. Is niet uh, like Amsterdam. Menu card เดี๋ยวเราดูว่าจะสั่งอะไรดีครัวซองนี่เป็นภาษาภาษาดัชนะคะ
Holland. On Dutch, yeah.
Yes เอ่อ อ๋อ Plankje de Luk <laughs> Plankje de Luk <laughs> มาแล้วนะคะ โอ้โห เยอะมาก โอเค We can eat it maybe. Yeah. ตอนนี้เราก็กำลังข้ามสะพานจะไปที่ช้อปปิ้งที่ Maastricht นะคะ
Ja, สยามพารากอน <laughs>
ถ้าถ้าเทียบกับเมือง ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็เหมือนสยามพารากอนของที่นี่เนาะ
Look rain now.
The Bridge ค่ะ โอเค แถวนี้ก็เป็นย่านช้อปปิ้งของที่นี่นะคะที่ Maastricht สวยจัง และตอนนี้นะคะ เอ็ดดี้ก็ จะกิน
Hey, mag ik uh, originele?
Originele, waar beetje suiker?
Uh, nee, dankjewel. Is, is dat uh, zoet vanzelf of?
Ja, zeker.
Ja, oké, dan <laughs> prima.
De twee vijftig, dankjewel. En twee vijftig.
Ja, dankjewel. Fijne dag nog.
Fijne dag.
Look, ja, heel mooi.
Ja.
Ik hou van deze, meer, meer dan Amsterdam.
Ja, hij is gewoon. โอเคได้ Waar is groot? Ik denk dat dat boven. ตอนนี้เราก็เดินไปช้อปปิ้งกันนะคะ โอ้โห เหมือนเป็นย่านพารากอนของประเทศที่ประเทศไทยเลยถ้าเทียบกับประเทศไทย
Mom?
Ja.
Die kan ook.
และเราก็เจอร้านอาหารไทยที่ Maastricht Maastricht นะคะ แต่ไม่หิวเลย แต่มีคน
I want
มีคนบางคนหิว
I want to eat ผัดไทย
Yeah
I want to eat ผัดไทย
อืม yeah มีบางคนหิว เราเพิ่งกิน เราเพิ่งกินข้าวกันไป แต่มีบางคนหิวอีกแล้วอ๋อแม่ไอศครีม ดินเนอร์ แล้วก็ผัดไทยอ๋อตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารไทย
Yes.
อยู่ Maastricht แต่ว่าเรามากินอาหารไทยวันนี้สั่งเอ่อมีสั่งต้มข่าไก่แล้วก็ส้มตำไปนะคะส้มตำกุ้งสด
Yes. แล้วก็ rice natural rice
ดูซิว่าจะอร่อยไหม แล้วก็
แล้วก็เบียร์สิงห์
<laughs> เบียร์สิ
โฆษณาไม่ได้นะ
แล้วก็เอ็ดดี้อยากสั่งอะไรนะ noodle ด้วยใช่ไหม noodle เอ็ดดี้อยากสั่ง noodle ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนที่ประเทศที่เมืองไทยหรือเปล่า แต่ว่าจะต้องลองดู
ราคาน่ะไม่ต่างกัน
ต้องลองดูนะคะ เดี๋ยวเมื่ออาหารเดี๋ยวอาหารมาเราเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อาหารมาแล้วนะคะส้มตำปูปลาร้าข้าวไก่ต้มข่าไก่เผ็ดมาก อร่อยค่ะ เผ็ด เผ็ดมากเลย <laughs> เออเหมือนกับบ้านเลยค่ะ เผ็ดมาก อืม
Can you eat empty or not?
หืม
Can you eat empty or not?
Hoe laat is het, Eddie?
เอ่อ acht uur.
ตอนนี้ก็เกือบสองทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มืดเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็น summer เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ train station นะคะ
ไฟแดง
เอ้า Voorzichtig.
Voorzichtig. Je gaat eten.
<laughs> Nee,
Opnieuw.
geen probleem.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ train station นะคะทุกคน กำลังรอรถไฟกลับบ้านกันแล้ว One day trip ของเรา หมดไปอีกหนึ่งวัน อืม เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะคะ โอเค เราเจอแล้วที่นั่งสองคน โอเค sister โอเค ตอนนี้เราก็หลังจากที่กินอาหารไทยไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้าน และก็ซื้อช็อกโกแลตร้อนนะคะกลับบ้านด้วย ตอนนั่งรถไฟ เรา เอ่อ hoe lang is die in de trein?
Uh, vier uur.
สี่ชั่วโมง กว่าจะถึงบ้านนะคะตอนนี้เวลาเกือบจะ
โอ้ไกลมากเลย
ตอนนี้ก็เกือบจะสามทุ่มแล้วใช่ไหม แล้วก็ต้องนั่งรถ เอ่อ กลับบ้านไปอีก สี่ชั่วโมงถึงบ้านก็เกือบตีหนึ่งนะคะทุกคน One day trip ของเราหมดไปแล้ว ตอนนี้อยู่ที่รถไฟแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว แต่ต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้สามทุ่มกว่าๆคงถึงบ้านประมาณตีหนึ่งนะคะทุกคน โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะ bye bye อย่าลืมนะคะ ใส่แมสกันด้วยนะ bye bye.